บางเครื่องสำอางบางชนิดนี่มันติดเหนียวแน่นเกินไป การล้างหน้าธรรมดามันจะล้างไม่ออก คนที่ใช้เครื่องสำอางเป็นประจำแล้วทาแบบหนาๆหรือว่าครีมกันแดดบางตัวเนี่ยที่มันติดทนเนี่ยคือสบู่มันล้างไม่ออกอยู่แล้ว คือถ้ามันติดนานๆเนี่ยไม่ดีหรอก รูขุมขนอุดตันทำให้เป็นสิว สมัยใหม่นี่เขาใช้ micellar ซึ่งตัว micellar เองเนี่ยมันมีทั้งประจุที่จะจับกับน้ำมันข้างอีกข้างหนึ่ง จับกับน้ำ มันจะทำให้การล้างเครื่องสำอาง ที่เป็นไขมัน เช่นครีมกันแดดเป็นต้น หรือรองพื้นบางชนิด การใช้ micellar water นี่มันง่ายสำหรับการล้าง ซึ่งเขาจะมีสารเพิ่มความชุ่มชื้น เช่นไฮยาเข้าไปช่วย ไม่ให้ว่าหน้าแห้งเกินไป Micellar water เนี่ย มันก็เหมือนกับเจลล้างหน้าเหมือนกัน มันอาจจะดีกว่าเจลนิดหนึ่งตรงที่มันสามารถล้างหน้าซึ่งมีเครื่องสำอางที่มันเหนียวเหนียวครีมกันแดดที่มันเหนียวเหนียว Micellar water นี่เหมาะสำหรับ คนซึ่งใช้เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางและสิ่งสกปรกตกค้างคือสาเหตุของสิว Micellar Cleansing Water ทำความสะอาดผิวหน้า ความมันส่วนเกิน สิ่งสกปรกตกค้างและเครื่องสำอางได้หมดจด พร้อมบำรุงผิวให้สุขภาพดี จาก Facelabs